วันนี้ผมมากับแบรนด์อะไรครับทุกคนวันนี้ผมมากับแบรนด์ OKER นะครับมากับ สอง พี่น้องเมาส์สุดเท่เลยตัวนี้เป็นเมาส์ อาร์ จี บี ไฟแบบ backlit ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดว่าตัวนี้คือตัวไหน เจ้าตัวนี้รหัสคือ จี หกสิบสอง และ จี หกสิบแปด นะครับเป็น สอง พี่น้องตระกูล OKER กันบ้างนะครับเดี๋ยวผมเจาะรายละเอียดให้ดูว่ารายละเอียดของเจ้า สอง ตัวนี้แตกต่างกันและเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากตัวกล่องนะครับสำหรับเจ้า สอง ตัวนี้นะครับตัวกล่องค่อนข้างที่จะออกแบบมาได้เหมือนกันเลยนะครับผมแตกต่างกันเพียงแค่รูปเท่านั้นนะครับแต่จุดเด่นของ สอง ตัวนี้ที่เหมือนกันเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เริ่มจากตัวกล่องด้านหน้าฝั่งขวาตรงนี้ก็จะบอกเลยนะครับว่าตัวกล่องระบุมาบอกว่ามีไฟ อาร์ จี บี backlit ให้บวกกับตัวนี้มีแผ่นซอฟต์แวร์ที่มีมาให้ในตัวกล่องด้วยสำหรับใครที่ไม่สะดวกไปโหลดในเว็บตัวนี้ก็สามารถใช้แผ่นได้นะครับรูปแบบการใช้งานของ สอง ตัวนี้นะครับเป็นรูปแบบ ยู เอส บี Port สองจุดศูนย์ นะครับสามารถใช้งานได้เสียบและใช้งานได้เลยการใช้งานใช้งานได้ ยี่สิบ ล้านครั้งหรือเท่ากับนะครับที่แตกต่างกันสำหรับตัวนี้ที่เห็นได้ชัดคือตัวปุ่มนะครับนั่นก็คือตัว จี หกสิบสอง จะมีทั้งหมด เจ็ด ปุ่มด้วยกันส่วน จี หกสิบแปด จะมีทั้งหมด หก ปุ่ม และที่ต่างกันสำหรับตัวนี้ที่เป็นจุดเด่นสำหรับผู้เล่นทุกคนเลยนั่นก็คือน้ำหนักตัวเมาส์นะครับตัวนี้ จี หกสิบสอง อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ส่วนตัวน้องอยู่ที่ เก้าสิบหก กรัมเท่านั้น ตัวไฟตัวนี้นะครับจะเป็นรูปแบบไฟ อาร์ จี บี นะครับตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ใช้ของ PixArt พี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามสองห้า เอามาใส่ในตัวเมาส์ตัวนี้ไม่ต้องห่วงสำหรับการใช้งานตรงนี้เลยนะครับและเมื่อเข้าไปดูด้านในนะครับสำหรับตัวนี้แพ็กเกจไม่ต้องห่วงเลยทำมาดีอย่างแน่นอนทั้ง สอง ตัวเลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขามีมาให้เนี่ยนะครับจะมีพลาสติกห่อหุ้มมาได้ค่อนข้างดี บวกกับสิ่งที่เขามีเนี่ยนะครับจะมีคู่มือการใช้งานทั้ง สอง กล่องเลย แล้วก็จะมีแผ่นของตัวโปรแกรมให้ด้วยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับมีมาให้เลยสำหรับใครไม่อยากไปโหลดในเว็บตัวนี้ก็มีแผ่นให้ลองเอาไปลงและใช้งานกัน ทีนี้เรามาเจาะรายละเอียดความโดดเด่นของตัวเมาส์กันนะครับเริ่มจากตัวน้องนะครับน้ำหนักเบาก็ต้องมาก่อนนะครับเรามาเจาะรายละเอียดกันสำหรับเจ้า จี หกสิบแปด ตัวนี้ว่ามีอะไรเจ๋ง หน้าตาตัวนี้นะครับแน่นอนว่าตัวนี้จุดเด่นจะเป็นเรื่องของน้ำหนักนะครับเพราะว่าใครที่ชอบเมาส์เล็กๆแบนๆน้ำหนักเบาๆตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน ตัวไฟส่องออกมาสะอาดและสว่างตามากๆนะครับเพราะว่าตัวไฟวิ่งวนไปเนี่ยถือว่าสวยสุดๆเลย ตัวปุ่มตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมด หก ปุ่มด้วยกันนะครับที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยก็จะมี backward forward และตัว scroll ตัว scroll ตัวนี้เนี่ยนะครับจะมียางหุ้มมาให้และการใช้งานจะใช้งานเป็นล็อกนะครับในการเลื่อน scroll เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยสำหรับใครที่อยากจะใช้งานแบบเปลี่ยนปืนทีละปืน สอง ปืนอะไรอย่างนี้ อันนี้ถูกใจแน่นอนนะครับตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เขายัดตัว พี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามสองห้า มาใส่ในตัวนี้นะครับไม่มีไฟออกมาให้มันแบบว่าแสบตาเลยนะครับในการใช้งานตัวนี้จะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับผมน้ำหนักเบาสุดๆเลยตัวนี้นะครับอยู่ที่ เก้าสิบหก กรัมเท่านั้นเองถือว่าเบามากๆ ตัวสายตัวนี้เป็นสายถักและ ยู เอส บี ตัวนี้เป็น ยู เอส บี ส สองจุดศูนย์ สามารถเสียบและใช้งานได้เลยสำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับถือว่าจัดเต็มให้มากๆแล้วสำหรับตัวน้องตัวนี้เดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดตัวเมาส์กันดีกว่าว่าเสียงเจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงลองไปฟังเสียงกันดูครับ ต่อมาเรามาเจาะรายละเอียดตัวพี่กันบ้างนะครับ เจ้า G หกสิบสอง กันบ้างสำหรับตัวพี่เนี่ยแน่นอนน้ำหนักมากกว่าเป็นยังไงมาชมกัน เริ่มจากดีไซน์การออกแบบนะครับ ดีไซน์การออกแบบของเมาส์ตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีความหนาทึบและเป็น gaming ใครที่ชอบเมาส์ใหญ่ๆนะครับเข้ากับสรีระมือตัวนี้นะครับใหญ่ๆนูนๆเนี่ยตอบโจทย์เลย ตัวสวิตช์ตัวนี้จะมีทั้งหมด เจ็ด ปุ่มด้วยกันนะครับ ตัวที่มีจุดเด่นก็จะมีตัวของ backward forward และที่สำคัญตัวนี้จะมีปุ่มเพิ่มมาให้สำหรับปุ่ม sniper ฝั่งซ้ายตรงนี้บางคนอยากจะเอามาเป็นปุ่มเปลี่ยนปืนอะไรอย่างนี้ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับเพราะมีปุ่มเพิ่มมาให้ฝั่งซ้าย และที่ขาดไม่ได้ตัวนี้จะมีส่วนของ ดี พี ไอ และ scroll นะครับ ดี พี ไอ จะปรับเป็นวน loop ได้และ scroll ตัวนี้ในการปรับ scroll เนี่ยจะสามารถเลื่อนหมุนได้เป็นจังหวะนะครับและตัวนี้จะมียางหุ้มมาด้วย ซึ่งเป็นตะปุ่มเหมือนกันกับตัวน้องเลยนะครับเป็นปุ่มเล็กๆนะครับเพื่อทำให้เราหนึบมือและใช้งานได้สะดวกนั่นเองนะครับตัวไฟตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีตัวโลโก้มาให้แบ่งแยกนะครับตัวโลโก้จะเป็นไฟอีกแบบนึงที่แยกจากตัวข้างๆตัวข้างๆจะเป็น อาร์ จี บี แบบวิ่งวนไปเลยนะครับสามารถไปปรับในโปรแกรมได้อีกถือว่าคุ้มมากๆ ตัววัสดุตัวนี้นะครับโดยส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยเนี่ยจะเป็นวัสดุพลาสติกนะครับซึ่งน้ำหนักตัวนี้จะหนักกว่าตัวน้องหน่อยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ซึ่งสายตัวนี้นะครับจะเป็นสายถักตัว ยู เอส บี เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สามารถเสียบและใช้งานได้เลยนะครับถือว่าสะดวกมากๆ คู่มือต่างๆถือว่าจัดเต็มแล้วต่อมาเดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดตัวโปรแกรมดีกว่าทั้งเจ้า G หกสิบสอง และ G หกสิบแปด ว่าเจ้าตัวนี้ OKER สุดหล่อพี่น้องคู่นี้มีอะไรเจ๋งบ้างนะครับสำหรับตัวโปรแกรมนะฮะผมขอย้ำกับทุกคนไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยแล้วกันนะครับสำหรับการใช้งานตัวโปรแกรมทั้งสองตัวเมาส์สองตัวนี้ใช้งานเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะการปรับปรับยังไงบ้างนะครับตัวโปรแกรมจะปรับได้ทั้งหมดสี่โซนด้วยกันนะครับมีสี่จุดเลยที่สามารถปรับใหญ่ๆนะครับส่วนแรกจะอยู่ฝั่งซ้ายล่างนะครับตัวนี้จะเป็นการเลือกโปรไฟล์ตัวนี้มีให้ปรับทั้งหมดเนี่ยสามโปรไฟล์ด้วยกันบางคนอยากจะใช้โปรไฟล์ที่ต่างกันตัวนี้ก็สามารถบันทึกได้สามโปรไฟล์นะครับฝั่งซ้ายบนตัวนี้จะมีการควบคุมนะครับส่วนของปุ่มต่างๆได้ตัวเมาส์ตัวนี้มีทั้งหมดหกปุ่มด้วยกันนะครับสำหรับการควบคุมสามารถควบคุมได้ส่วนตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น macro ส่วนของด้านล่างก็สามารถ control ในการบันทึกได้ตัวนี้ก็แล้วแต่ทุกคนว่าจะบันทึก macro แล้วก็จะสามารถเอาไปปรับใส่ในส่วนของปุ่มด้านบนเนี่ยปรับยังไงก็สามารถปรับแยกย่อยได้เต็มที่เลยนะครับฝั่งขวาตัวนี้จะเป็นส่วนของการปรับควบคุมความละเอียดและตัวไฟต่างๆนะครับส่วนแรกจะเป็น ดี พี ไอ นะครับในการปรับฝั่งขวาตัวนี้นะครับจะเป็นการปรับ ดี พี ไอ นะครับ ดี พี ไอ จะสามารถปรับได้ทั้งหมด หก ระดับด้วยกันสามารถเลือกระดับ ดี พี ไอ ได้และเลือกสีได้ว่าจะเอาแบบไหนอันนี้แล้วแต่ทุกคนแล้วแต่ความชอบจริงๆนะครับเรื่องของศิลปะอันนี้ไม่ว่ากันต่อมาจะเป็น Lighting นะครับ Lighting ในการปรับตรงนี้จะสามารถปรับโหมดได้ครับทุกคนบวกกับสีนะครับตัวนี้จะสามารถควบคุมได้เพราะว่าตัวเมาส์เขาระบุมาชัดเจนอยู่แล้วว่ารูปแบบไฟเป็น อาร์ จี บี สิบหกจุดแปด ล้านสีสามารถปรับได้เต็มที่เลยต่อมาจะเป็น Mouse Parameter นะครับในการปรับตัวนี้จะสามารถปรับได้สามส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นความ sensitive ของเมาส์การ double click หรือว่าจะเป็น scroll ตัวนี้สามารถปรับความเร็วได้ทั้งหมดเลยถือว่าคุ้มมากๆส่วนสุดท้ายตรงนี้ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ polling rate ในการส่งสัญญาณปรับได้ต่ำสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฮิรตซ์ถึงสูงสุด หนึ่งพัน เฮิรตซ์เลยทีเดียวถือว่าคุ้มมากๆเมื่อเจาะรายละเอียดแล้วตัวโปรแกรมก็จะประมาณนี้ลองตัดสินใจกันดูนะครับถ้าไม่สั่งคู่นี้ผมไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับทุกคนฮะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันทั้งน้ำหนักและข้อมูลต่างๆลองตัดสินใจกันดูนะครับลิงก์ทุกอย่างผมแปะให้ด้านล่างหมดแล้วพร้อมราคาสั่งเข้ามาเยอะๆเลยสำหรับพี่น้องคู่นี้ OKER สุดหล่อ G หกสิบสอง และ G หกสิบแปด สั่งซื้อเข้ามานะครับและอย่าลืมสุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe ด้วยถ้าเกิดชอบรีวิวนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ